ตั้งแต่ผมอยู่พรรคไทยรักไทยมา ปี 2544 จนถึงปัจจุบันครับ ยังไม่มีใครพูดถึงการจะยกเลิกสสแบบบัญชีรายชื่อ หรือสสปาร์ตี้ลิสต์เลยครับ ก็ไม่ทราบว่าคนที่เคยอยู่พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย คิดได้อย่างไรว่าพรรคเพื่อไทยจะยกเลิกสสปาร์ตี้ลิสต์ชอบสร้างภาพอยู่เรื่อย จนในที่สุดไม่มีอะไรจะโหน ก็เลยไปโหนเอาเรื่องนี้ สร้างภาพกว่าจะขึ้นเวทีได้โอ้โหถ่ายรูปอยู่อย่างนั้นแหละครับ 20-30 นาทีจนเขาเบื่อ นำพาพรรคไปสู่จุดหมายปลายทางไม่สำเร็จ ครับก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาครับ ต่างคนต่างมีพรรคการเมืองก็สร้างพรรคการเมืองของตนเองให้เติบโตก็แล้วกันครับ ให้เติบโตขยายตัวให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่ามีอยู่6คนมีอยู่6คน ไปซะแล้ว3ครับเหลือ3 3ที่เหลือไม่ทราบว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะเหลืออยู่สักกี่คนอันนี้ผมไม่สามารถไปก้าวก่ายการทำงานของพรรคการเมืองพรรคอื่นครับ ด้วยความเคารพครับ